ไปดู Jurassic World มาละสัญญาว่าจะไม่สปอยอะไรให้รู้เรื่อง <laughs> ถามว่าสนุกไหมสำหรับไฮคือสนุก แต่อย่าไปเปรียบเทียบกับภาคก่อนๆนะ คือทุกอย่างต้องล้มล้างไปก่อน อ่ะถ้าเกิดสรุปเรื่องนะ ก็คือนายทุนเนี่ยไปจ้างพระเอกนางเอกเพื่อจะหา ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นะขอขออนุญาตเรียกว่า ดี เอ็น เอ นะไดโนเสาร์สามชนิด น้ำบกแล้วก็ปีกอ่าไปหามาเพื่อจะมาวิจัยแล้วก็มาทำเป็นยารักษาโรคหัวใจ ระหว่างการหานะ มันมีอุปสรรคเยอะมาก ฉันจะคิดนะว่า ถ้ากูไปนะ กูตายตั้งแต่ขึ้นเรือแล้วอะอ่ะสรุปว่าตอนจบหาได้ปะหาได้ แต่นายทุนด้วยความที่อีโก้มีความเห็นแก่ตัว มันก็ตุย ดี เอ็น เอ สามตัวปึมปึมก็ตกเป็นของพระเอกกับนางเอก และนางก็คือเอาส่วนผสมพวกนี้ไปให้กับชาวโลกเพื่อรักษา จบแค่นี้ ฉันน่ะแอบน้ำตาไหลตอนจบอ่ะฉันพูดแค่นี้แล้วกัน สัญญาว่าจะไม่สปอยอะไรให้รู้เรื่อง พูดถึงตัวละครก่อนนางเอกแม่งเก่งอะเก่ง เก่งสุดๆ เก่งโพดพระเอกมีความเนิร์ดแต่เรื่องความหล่อฉันก็ให้ แต่พอมาเจออีกครอบครัวหนึ่งที่มีพ่อลูกสาวสองคนแล้วก็แฟนของลูกสาวคนโต อันนั้นยิ่งหล่อตอนซีนกระโดดน้ำไปช่วย <laughs> ไปดูนะจ๊ะ มาพูดถึงเนื้อเรื่องสำหรับไฮนะ ให้หลับ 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 มันมีจุดที่แบบว่ากึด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 มี แต่ว่าอีช่วงที่มันอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะยาวนานนิดนึง อีซีนที่อยู่บนเรือน่ะ นานมาก ซีนบกที่ต้องไปเก็บแป๊บเดียว ซีนนกก็แป๊บเดียว แต่ถามว่าซีนนกเสียวไหมเสียว ให้ airtime ตรงน้ำเยอะมากทำให้รู้สึกว่าอีกนิดนึงอะแอเรียลขึ้นมาแล้ว ไม่แอเรียลก็โมอาน่า แซวแซวแซวแต่ไฮชอบเนื้อเรื่องที่เขาแยกเป็นสองลายนะ ลายพระเอกกับนางเอกที่ไปต้องไปเก็บตัวอย่างอะไรมาใช่ไหมแล้วก็ลายครอบครัวสามารถต่อยอดตรงนี้ไปเป็นภาคอื่นได้อีกไฮว่าเขาคิดมาแล้วแหละ แต่ถ้าไม่มีลายของเส้นของครอบครัวไฮว่ามันจะ หลับสำหรับสิ่งที่ว้าวเนาะความแฟนตาซีพูดถึงเรื่องไดโนเสาร์ดีกว่าไดโนเสาร์เออมีตัวขายเขาก็มี แต่ว่ามันจะมีตัวพีค ตัวพีคคือใหญ่มาก มันใหญ่จนแบบมึงอีกนิดนึงคือเอเลี่ยนแล้วนะเว้ยเอเลี่ยนเลย ตอนออกจากโรงมาใช่ป่ะแบบกลัวมองซ้ายมองขวาขับรถกลับบ้านอย่างเงี้ย เห็นต้นไม้ก็มองอย่างนี้ <laughs> กลัวมันจะบุ้มมา
ไดโนเสาร์ตอนสุดท้ายอีดอก ตัวใหญ่ที่หมายเนี่ยขับไปก็กลัวไปเนี่ยก็จะโผล่มาจากต้นไม้
เธอนี่ฉันเป็นกลางนะ เดี๋ยวหาว่าฉันโจมตี หนังทุกเรื่องมันแล้วแต่รสนิยมการดูของแต่ละคนไฮดูไฮก็ได้อรรถรสแบบนี้ ทุกคนไปดูก็อาจจะได้อรรถรสอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มาแชร์กันได้ ไม่ไม่ผิดไม่มีถูก แล้วแต่มุมมองของคนที่เสพสื่อนะ ดิฉันก็เรียนนิเทศมา นี่ไปดูเนี่ยคิดไว้เลยว่าไปดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆคือถ้าคุณเข้าโรงไปเพื่อจะไปดูไดโนเสาร์ว่าได้ดูแน่นอน ถ้าคุณเข้าไปดูเพื่อจะเอาวิชาการความรู้จากไดโนเสาร์เนี่ยมันอาจจะน้อยนิดนึงอ่ะไปดูกันนะจ๊ะ Jurassic World ล้มล้างทุกอย่างทิ้ง เพราะมันคือ Rebirth นะคะ จบการรีวิวรีวิวงงปะ